สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ส่งกำลังใจหลังดราม่าเหยียด ก้อง ห้วยไร่ ดีดกีตาร์ร้องเพลง ส่งกำลังใจคนอีสาน หลังดราม่าคลับเฮาส์ด่าเหยียด นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ก้อง ห้วยไร่ เคลื่อนไหวประเด็นดราม่าเดือด การตั้งห้องในแอปพลิเคชันชื่อดังอย่าง คลับเฮาส์ เพื่อพูดคุย โดยใจความเป็นการเผยถึงทัศนคติด้านลบ เชิงเหยียดหยามที่มีต่อชาวอีสาน ด้วยถ้อยคำหยาบคาย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง จนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง ทวิตเตอร์เมืองไทย ก้อง ห้วยไร่ได้อัดคลิปร้องเพลง เกิดเป็นคนอีสาน ส่งกำลังใจและปลุกใจคนอีสานให้ภูมิใจในตัวเอง ตัวตนของตัวเองที่เกิดมาเป็นคนอีสาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ